สวัสดีครับ ในคลิปนี้เราจะมาสร้างคีย์บอร์ดอีเวนต์หรือว่าการสร้างฟังก์ชันโดยการใช้ปุ่มกดคีย์บอร์ดในการรันฟังก์ชันนั้นนะครับ โดยอันดับแรกก็นำเข้า library ครับ tkinter import จากนั้นก็สร้างตัวหน้าต่าง Windows ขึ้นมาครับ Windows เท่ากับ t ใหญ่ k เล็กวงเล็บเปิดปิด แล้วก็ตามด้วย Windows main loop วงเล็บเปิดปิดแบบนี้ได้หน้าต่างขึ้นมาเรียบร้อยแล้ว ถัดมา เราก็จะใช้เป็น option combine อ่า combine แบบนี้นะครับ window combine ก็คือการ combine ตัวคีย์บอร์ดแล้วก็ฟังก์ชันให้มันทำงานร่วมกัน ในส่วนของ parameter นะครับ ก็จะมีอยู่ สอง argument นะครับ argument แรกเนี่ยจะเป็นตัว event ตัวนี้นะครับ ตัว event เนี่ยก็คือเป็นปุ่มคีย์บอร์ดที่เราจะกดเข้าไป event นะครับ ในส่วน argument ที่ สอง ก็จะเป็นตัวฟังก์ชัน ตัวนี้เราก็จะกำหนดชื่อฟังก์ชันที่เราต้องการนะครับ สมมติว่า กำหนดชื่อฟังก์ชันว่า hello ก็ได้นะครับ แล้วก็ในส่วนของ event นี้เราจะ เราจะใช้ปุ่มนะครับ ปุ่มกดวิธีการนะครับก็คือเราจะต้อง ใส่ double quote แล้วก็มี วงเล็บมุมเปิดปิดแบบนี้ ด้านในก็จะเป็นตัว key ที่เราต้องการใช้ใช้งาน สมมติว่าใช้ตัว A นะครับ ก็ double quote วงเล็บมุมเปิดปิด แล้วก็ตัว key ตัว A ครับ แบบนี้แล้วก็มีฟังก์ชัน hello ทีนี้ฟังก์ชัน hello เนี่ยนะครับ เราก็จะมาทำด้านบน แบบนี้ hello นะครับ def hello ในส่วนของในวงเล็บ parameter เนี่ย เราจำเป็นที่จะต้อง พิมพ์คำว่า event event เข้าไปนะ เพื่อให้มันไปดึงเอาตัว keyboard event เนี่ยมาใช้งาน เสร็จแล้วเราก็จะให้มัน รันฟังก์ชันอะไรก็ได้ สมมติว่าให้มันพิมพ์คำว่า hello นะครับ อ่า แบบนี้พิมพ์คำว่า hello เสร็จแล้ว เราก็ compile ปุ๊บ compile ปุ๊บ เรากดปุ่มคีย์บอร์ดตัวอื่นเนี่ย มันก็จะไม่ ไม่ปริ้นอะไรออกมานะครับ แล้วถ้าเกิดว่าเรากดปุ่มตัว A ปุ๊บ มันก็จะปริ้นคำว่า hello ออกมานะครับ เพราะว่าเรากำหนดตัวเนี้ยเป็นตัว A สมมติว่าเราต้องการ กำหนดตัวนี้เป็นตัว P ตัว P นะครับ แล้วก็เรามากดคีย์บอร์ดตัว P ปุ๊บ มันก็จะปริ้นออกมานะครับ สมมติว่าเราต้องการ ให้มันให้เรากดตัวไหนก็ได้นะครับ แล้วก็ให้ print hello มา เราสามารถทำด้วยโดยการพิมพ์ตัวนี้ไปว่า key key ตัวนี้ก็คือเป็น key ตัวไหนตัวไหนก็ได้นะครับในปุ่มคีย์บอร์ด พอเรากดปุ่มตัวไหนก็ได้ปุ๊บ มันก็จะพิมพ์ hello ขึ้นมาหมดเลยนะครับ โอเค ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราต้องการให้มันโชว์ โชว์ว่าเราโชว์สัญลักษณ์นะว่าเราพิมพ์คีย์บอร์ดตัวไหนลงไปนะครับ เราสามารถทำได้โดยการกำหนดตัว label ขึ้นมา กำหนดตัวแปร label เท่ากับ label ครับภายในวงเล็บ window แล้วก็เรากำหนดฟอนต์ให้มันครับสมมติว่าเป็นฟอนต์ Arial แล้วก็ แล้วก็มีตัวขนาดเป็น ห้าสิบ นี้นะครับ แล้วก็แพ็คให้มันเป็น label pack เสร็จแล้วเราก็จะเอาตัว label นี้มาใช้งานนะครับ โดย hello นะครับ แล้วก็ตามด้วย event dot keySym ตัวนี้ก็คือให้ให้ print hello เสร็จแล้วก็ให้ print ตัว key symbol สัญลักษณ์นะครับ สัญลักษณ์ของปุ่มที่เรากดไปนั่นเอง เสร็จแล้วภายในฟังก์ชันนี้นะครับ เราก็นำเอาตัว label มาเป็น label config นะครับ เป็น option ในการเปลี่ยนเปลี่ยน text นะครับ text ที่เราใช้ก็คือเป็นตัว event key symbol นั่นเองแบบนี้นะครับ แล้ว compile ดูนะครับ แล้วเรากดปุ่มตัว A มันก็ขึ้น A นะครับ กด S ขึ้น S D ขึ้น D F ขึ้น F space bar นะครับ enter enter เนี่ยมันจะมันจะเป็นสัญลักษณ์ return นะครับ ตัว O P M อ่าแบบนี้เลยนะครับ โอเค นี่ก็คือการใช้ใช้ใช้งานฟังก์ชันนะครับ โดยการนำเอาปุ่มเนี่ยมาเป็นการรันฟังก์ชัน